DJ Mansuya.
โอเคนะครับผมก็สวัสดีทุกคนกันด้วยฮะวันนี้กับช่องพะโลนะครับปิ้ว <laughs> กลับมาครับกลับมาวันนี้จะมาเล่น PvP ส่งท้ายสัปดาห์นะ นี่อยู่ท้ายสัปดาห์ครับจะมาเล่นPVP ก่อนปิดลีกให้ดูกันนะครับอันนี้คือ line up ทีมผมล่าสุดนะเราอาจจะเป็นมาเล่นดูนะครับเพราะว่าตัวผมมีน้อยก็เลยแบบเปลี่ยนไปเรื่อยๆแบบจุกจิกจุกจิกจุกจิก เปลี่ยนไปเรื่อยๆนะก็ทีมมัน noob อะ ต้องเปลี่ยนไปเรื่อยๆอะ <laughs> ขอโทษนะครับทีมผมไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะ นี่ฮะ โอ้โหมีน้องชายผมมาตีนะฮะเขาชื่อเน็ตนะครับน้องชาย นี่ฮะตัวน้องชายก็ถือว่าแบบ ก็จัดว่าได้นะแต่ผมหยุดเล่นไปนะเพิ่งกลับมา ตอนนี้มีอยู่7คนนะครับจะมาเล่นโชว์ดูดิ มีพีนี่ไหมอ๋อผมรับไปแล้วนะครับ โอเคนะจะมาเล่น ทีมนี้เหมือนจะไม่ไหวนะ ทีมนี้ก็สุดนะมีตัวบินไม่ค่อยอยากสู้เท่าไหร่นะโดยเฉพาะไอ้แม่มดเนี่ยมันแบบ มันตีป้อมแบบโคตรแรงอะครับแล้วก็ตัวบินผมก็ตีไม่ตายอะคือแม่งโคตรสุดอะ <laughs> ก็อยากได้อยู่นะถ้า แต่ก็ไม่ชอบตัวบินเท่าไหร่นะครับอยากได้ตัวภาคพื้นมากกว่าสำหรับทีมนี้ เนี่ย combo ไอ Ranger ช้านะครับ ลดระยะเวลาการเกิด Ranger ทีมนี้เหมือน มีตัวบินกี่ตัว ตัวเดียวน่าจะไหวนะ ทีมนี้ จัดไปดิรออะไร ไปฮะดัดเนี่ยฮะตอนนี้ทีมแบบแร่อย่างน้อยอะครับโคตรสุดทีมเนี้ย สุดจริง โอ้โห เนี่ยดูประสิทธิภาพริวนะครับผมแต่ทีมนี้ไม่ค่อยตึงเท่าไหร่นะรู้สึกนะครับเหมือนจะไม่ค่อยตึงเท่าไหร่นะทีมเนี้ย รู้สึกว่าตัวการบินจะหายไปแล้วที่ครับจังหวะนี้ ไม่ตึงแต่ตัวการบินหายนะ ลำนำเยอะยวนมันเป็นยังไงเนี่ย ไหนลองใช้สิ โอ้ขอบคุณน้องเนสนะครับส่งอาม่ามาให้นะขอบคุณมากเลยนะครับน้องเนส แสดงว่าเพิ่งกลับมาเล่นนะสิเนส น้องชาย เนี่ย ลำนำเยอะยวนโชว์หน่อยตัวบินอยากเห็นน่ะ ไปครับปล่อยกระสวยเชลลี่ไปเหมือนจะชนะชิวๆนะตาเนี้ยชิวจัดๆอะครับ นานๆทีจะเจอชิวๆนะฮะก็แบบ ก็จะหลอนๆนิดนึงนะนานๆทีเจอตัวชิวอะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยป้อมจะแตกเหมือนกันนะเนี่ย โอเคครับก็แตกกันอีกแล้วนะก็แบบชนะไม่อยากขิงอะก็ไม่ค่อยเท่าไหร่นะทีมเนี้ย <laughs> หยอกๆครับ เจอทีมนิ่มกว่าก็ต้องพูดอย่างนี้แหละ พอไปเจอแบบแข็งๆก็บอกว่า ไม่มีข้ออ้างอะ <laughs> ทีมนี่เหรอดัตคิงผมไม่ค่อยชอบคิงเท่าไหร่อะคิงมัน กวนประสาทอะ นี่ line up ล่าสุดไม่ใช่ทีมนี้เกือบเลว <laughs> เกือบเลวนี่ทีมนี้ line up ล่าสุด ถือว่า god นะแชมเปญถือว่า comeback อยู่ คอยดูแชมเปญฉีดนะครับ ฉีดไม่โดนนะ <laughs> จะเป็น comeback ฉีดดีน้องชาย จะเป็นน้องชายครับฉีดหน่อยครับนี่ฮะแชมเปญฉีดคิงล่วงเห็นไหมโคตรสุด <laughs> เจอคิงต้องเอาแชมเปญมาแก้ ถือว่าช่วยได้ดีนะแชมเปญอะยืนอยู่นะยืนอยู่เนี่ยเห็นไหม เฮ้ย ช่วยได้จริงนะมีคิงเอาแชมเปญมาแก้ได้นะ ดูสิ คิงล่วงดูแชมเปญฉีดคิงล่วงโคตรสุดแชมเปญโคตรสุด ครับเพราะมันก็ต้องพัดนะเพราะดาวแบบหนาจัดๆอะผมไม่มี damage ธาตุไฟนะครับไม่มีแหละแต่ มัน noob มากอะมันไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ damage ธาตุไฟดารุมะ บาร์บีคิวแล้วก็ไอ้บาวไฟครับเดี๋ยวซุปเปอร์ฮีโร่เนี่ยไม่มีเท่าไหร่เลยนะ ผมปั้นแม็กเขาว่า combo ไอ้ขัดขวางแร่ธาตุนะครับ นี่โคตรตึง เฮ้ยตึงเกิน ตึงอะไรขนาดนี้ โอเคก็ชนะอีกแล้วอ่ะไม่ยังขิงอะครับชนะเวลรีบ9นะ ขอดูเกียร์เขาหน่อยนะอยากดูเกียร์คิงกับดัต นี่ว่าแล้วทำไมดัตถึกๆนี่เกียร์คอนโคตรสุด ตัวนี้เหรอ มันมีต้า skill อยู่แล้วไม่ใช่เหรอขอดูหน่อยนะ ต้า skill เป็น100ไอ้นี่อ๋อไอ้นี่70ไอ้คาถานี่ก็ดีเหมือนกันนะ กลับไปต่อนะได้อีกตานึงแล้วได้อีกตานึง ทีมนี้โบ้ไหวครับ ทีมผมแพ้ธาตุไฟแบบซาดๆแบบจัดๆเลยอะครับ ทีมนี้หรือ มีตัวบิน ยังไงดีตัดแรกอึ๊บตัวบิน160ลองไหมลองก็ได้นะ ลองดูถ้าแพ้ก็แค่แบบก็แค่แพ้อะไม่ซีอยู่แล้ว อ้าวหักนิ้วเฉย <laughs> ปล่อยครับเซตแรก ตัวกันบินก็มีแค่ธนูนะไอ้มูลธนูเรียบร้อยออกมาก็ตายเลย จับว่าเด็ด เหมือนตัวกันบินจะไม่ออกนั่นพูดปุ๊บออกปั๊บ โคตรสุด อย่าหาทำโอ้ ตัวกันบินบินโคตรเร็วโหโคตรอยากโคตรหาทำ โอ้ย auto ดีกว่านะ ขี้เกียจกด <laughs> เฮ้ยแต่ป้อมจะบึ้มเอา ไหวไหมมูล ความหวังของโลกสวยมูลจับว่าเด็ดนะ มูลฮีโร่จับว่าเด็ดเลยนะ พัดมาก็ต้องพัดกลับด้วยดิครับขัดขวางแร่ธาตุตัวเขาแทบไม่ออก ของจริง ถือว่าสุดนะทีมนี้ สุดจัดจัด นี่ฮะก็ชนะอีกตาแล้วแบบ ชิวเกินก็ชิวเกินนะครับ แบบชิวเกินเนี่ย 2,500แล้วอะไรอ่ะ2,500แล้วโอ้ชิวเกินชิวเกิน <laughs> อย่าขิงฮะยังไม่ขึ้น master อย่าขิงครับ อยากขึ้น master นะแต่แบบไม่มีปัญญา ใครที่อยากเข้า clan ก็เข้ามาเลยนะชื่อนี้เข้ามาเดี๋ยวจะลอยรับให้เลย โอเคเลยครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ไว้เพียงแค่นี้กันนะฮะเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ